โค้ชอเมริกาออกโรงเตือนคู่แข่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ควันหลงหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรกการแข่งขันระดับโลก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกที่นครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลก ดวลเดือดอย่างสุดระทึกก่อนพ่าย ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ท็อป สอง ของโลกไปอย่างสุดมัน หนึ่งต่อสาม เซต ล่าสุดคาชคิราลี หัวหน้าโค้ชทีมชาติสหรัฐอเมริกา ท็อปเบอร์ สอง ของโลก ได้ออกโรงเตือนคู่แข่งทีมชาติไทย หลังจากนี้ คาชคิราลี เปิดใจกับวอลเลย์บอลเวิลด์ระบุประโยคสำคัญท่อนหนึ่งว่า ประเทศไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และเป็นทีมที่สามารถสร้างอันตรายได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเทียบกับทีมญี่ปุ่นที่มีความสูงไล่เลี่ยกัน ทักษะผู้เล่นไทยยังเป็นรองอยู่มาก จึงยากในการพัฒนาทีมให้เก่งขึ้นกว่านี้ การคาดหวังว่าเตรียมทีมแค่สองเดือน จะทำให้ชนะบรรดาทีมหัวแถวได้เป็นเรื่องยาก เราจำเป็นต้องฝึกซ้อม ตั้งแต่ระดับเยาวชนอย่างจริงจัง ด้วยวินัยที่เข้มงวดอย่างต่อเนื่อง จึงสามารถพัฒนาทักษะได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับนักตบญี่ปุ่น ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปทัพลูกยางสาวทีมชาติไทย มีคิวพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถ้าไทยสามารถชนะได้ สามต่อศูนย์ เซต จะได้คะแนนบวก สิบหกจุดศูนย์เจ็ด และชนะ สามต่อหนึ่ง เซต จะได้คะแนนบวก สิบสามจุดห้าเจ็ด และชนะ สามต่อสอง เซต จะได้คะแนนบวก สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด และถ้าแพ้ ศูนย์ต่อสาม เซต คะแนนลบ สามจุดเก้าสาม และ หนึ่งต่อสาม เซต คะแนนลบ หนึ่งจุดสี่สาม และ สองต่อสาม เซต คะแนนลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทัพวอลเลย์บอลสาวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ